สำหรับในปัจจุบันแล้วนะครับ การออมถือว่าเป็นเรื่องที่ยาก เพราะเรามีต้นทุนชีวิตที่สูงขึ้นใช่ไหมครับ วันนี้เรามีเทคนิคการออมเงินแบบฉบับคนยุคใหม่ เริ่มต้นได้ไม่ยาก จะมีวิธีการยังไงไปรับชมกันได้เลยครับ สำหรับวิธีที่หนึ่งนะครับให้ทุกคนตั้งเป้าหมายการออมครับ สิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือ ตั้งเป้าหมายการออมก่อนว่าต้องออมเพื่ออะไร เช่น ซื้อบ้าน ซื้อรถ เก็บไว้ใช้วันเกษียณ ท่องเที่ยว เมื่อมีเป้าหมายการออมแล้ว ก็จะช่วยให้คุณมีแรงจูงใจในการออมมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ และหากเป็นวิธีที่สองนะครับ จะเป็นการกำหนดเงินออมครับ เมื่อตั้งเป้าหมายเสร็จแล้วนะครับ ก็ถึงเวลากำหนดเงินออม ว่าต้องออมเงินเท่าไหร่ในแต่ละเดือน โดยทั่วไปแล้วนะครับ ผู้เชี่ยวชาญครับ แนะนำให้ออมเงินอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ แต่คุณสามารถออมเงินได้มากกว่านั้น ตามความสามารถของคุณด้วยครับ และวิธีที่สามนะครับ หาวิธีออมเงินครับ มีวิธีออมเงินมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น หางานพิเศษ ตั้งบัญชีออมเงินแยกต่างหาก ตั้งระบบหักเงินออมอัตโนมัติจากบัญชีเงินเดือนก็ได้เช่นกันนะครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละคนเลยครับ และวิธีที่สี่นะครับ ให้คุณมีวินัยในการออม การออมเงินต้องใช้วินัยเป็นอย่างมากเลยแหละครับ คุณต้องมีความมุ่งมั่นและความตั้งใจที่จะออมเงินให้ได้ตามเป้าหมายนะครับ แม้จะมีข้อจำกัดต่างๆ ก็ตาม และสำหรับวิธีที่ห้านะครับ ตรวจสอบการออมอย่างสม่ำเสมอครับ ควรตรวจสอบการออมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อดูว่าเงินออมของคุณเป็นไปตามเป้าหมายหรือไม่ หากเงินออมยังไม่ถึงเป้าหมาย ควรหาวิธีเพิ่มเงินออมให้มากยิ่งขึ้น การออมเงินสำหรับคนยุคใหม่ไม่ใช่เรื่องยากเลยละครับ เพียงแค่มีวินัยวางแผนที่ดี ก็สามารถทำได้ไม่ยากนะครับ เริ่มต้นออมเงินตั้งแต่วันนี้เพื่ออนาคตที่ดีของคุณนั่นเองครับ และสำหรับข้อดีในการออมเงินนะครับ จะมาสรุปให้เข้าใจได้ง่ายๆ ดังนี้เลยครับ ช่วยให้คุณมีเงินสำรองไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน ช่วยให้คุณมีไว้ใช้จ่ายในอนาคต เช่น ซื้อบ้าน ซื้อรถ เก็บเงินไว้ใช้ตอนเกษียณ ท่องเที่ยว เป็นต้นครับ ช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงิน ช่วยให้คุณมีอิสรภาพทางการเงินนะครับ และยังช่วยให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นได้นะครับ หากใครชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ผมขอฝากให้ทุกคนทำการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็นการกดกระดิ่ง รับการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆในทุกวันได้เช่นกันครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ